สนุกที่สุด
น้องสาวถ่ายรูป ถ่ายรูปสาวถ่ายรูปไหม
ไหน
อ่ะ ตั้งวิดีโอแล้วเอาโพดโพด
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
อืมน้องถ่าย
นิ้วนิ้ว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เมื่อนี้มาตกปลาท่านผู้ชมมวนหลายท่านผู้ชมท่านผู้ชม มันหลายพี่น้อง ไอ้สิได้เต็มของแล้วท่านผู้ชมเด้อ
ลงมาดิ
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มของแล้ว ลองกดแล้วท่านผู้ชมจะหน่อยกันไม่ใช่แล้ว ไม่ต้องไปตัดเอา ไอ้ต้องไปตัด ไปตัดเอาถ่ายรูปถ่ายรูปไปส่ง เอฟซีเด็กน้อยนะ
ไป ได้อยู่
ถ่ายไปหนาห้องต้องเงา
ก็ไป หน้าสด
หน้าสด คนไม่สด เอามาสามมา
คนไม่สดคนโชด
โอเคสามเดี๋ยวดิ เอาเอาปลาเอาปลาขึ้นมาไง
ไปแล้ว
โอเคเอาปลาขึ้นมาอ่างให้จังหน่อยเนี่ยเอา เอาปลาขึ้นมาอ่างกันหน่อย
โอ้
ต้องทานนางตกปลาใช่ไหม
โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยมาแหงได้ยากแค่อยู่ ทีมยาทีม
โอ้
ขอตัวใหญ่มาโชว์ต้องชมหน่อยลูกมา ไล่พักหมดเนี่ย ดึงเอาไปได้เพชรรุดกับพอพอกันพวงคนถิ่นชอบ หนึ่งสองสาม เออ อ๋อ นั่นมาเลยไม่ติดเต็มกล้อง หมดหรือก็เอาไปแดกแล้วกัน ยัง
กูบ้าวะ
แต่ไม่แล้ว
กูบ้าวะ
เอามาเด้อมามาเด่นสาวตบปาก
ว่าที่ เดี๋ยวออกมาบอก มาถามสาวนกจักหน่อย